ขึ้นทั้งเทิงน้ำทั้งใต้น้ำ ลูกหลานคนหลายคน
กันลงกันตูมันจะไหม ไก่มันหมดติด กัน มันจะไหม
อยู่ดีมีแห้ง
ไปทางไหนกันน้ำรักษาเด้อ บ้านในสวนเท่านี้ละ
ซื้อรถแล้วให้ได้หาเงินหาทองของพ่อ อยู่ดีมีแห้ง เออ แก้วแก้วแก้วหยิบแก้ว
ไปทางไหนกันน้ำกุ้งน้ำเยี่ยมเด้อ ไปทางไหนไปทางไหนกัน บ้านในสวนนี่ละ
นั่นเปิดก่อนนะบ่ทันได้เปิด
ไปในน้ำพ่อนั่น ได้ลูกสร้างไหมลูกสร้างออกไหมแล้วก็ได้รถไหม บ่ได้ เอา
ถือหวยกันหวยหวดมา หวดผ่านมาบ่ได้ซื้อ
หลานมาเซ็นมาเลี้ยงอยู่ดีมีแห้งปกปักรักษา
หวดนี้รถก็เอาหวดนาให้ข้าเลื่อนให้ข้า ดาว
แล้วไปเซ็นใช้อีกบัด
แล้วก็จะ
มา
อันนี้ยังบ่ทันใจ
วันนี้มาเอาถ้วยซ้ำเนาะมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เออเพิ่นจะ
เจ็บบ่มันขึ้นปวดบ่
นี่เอาอะไรอันนี้
หมอสั่งยังกัน
ไปนั่งน้ำพอใหญ่เลยเลิศ
ไปพุ่น
ทางอีบอนทางเลิศ
ไปยกไปเลยให้เพื่อนพุ่น
พวงมาไล่บ้าน
มีบ่ล่ะพวกอะไรอยู่บ่ได้ ไปพุ่นได้ดิ
อันนี้
เบิ่งนักตาเบิ่งมีบ่มันร้านเขาบ่เปิด
บ่เปิดก็บ่เป็นหยังบ่เปิดก็บ่เป็นหยัง รักษา รักษาเจ้าบ้านเจ้าเมือง รักษาภูมิบ้านภูมิเมืองนะครับ คือเป็นที่ อะไรนะ ประมาณว่า
รักษาภูมิบ้าน
ภูมิบ้าน เป็นคนนับถือชาวภาคอีสานนะครับผม
น้ำขวดน้ำโคกอันนี้
ครับ จุดไฟเหรอ ก็ ถ้าสมมติว่าเราไปทำอะไรทำมาค้าขึ้นอันไหนที่ดีๆก็เราก็ต้องมาเส้นมาไหว้นะครับ
ให้เพิ่นเห็นว่าเข้ามา
เป็นสมบัติรักษาเฮาตัว ปักรักษาลูกเต้าลูกหลาน
ไปไหนไปมาสมรักษาเราไป ในบ้านในสวนนั่นล่ะย่าพ่อปู่เอ้ย
กันลงกันถูกมันจะไหม เออ คนไทยมันหมดอีก กัน มันจะไหม
ไปทางไหนกันนะรักษาเด้อ
มาทางไหนก็ได้
ในบ้านบ้านในสวนเท่านี้ละ
ออกตัวไหนก็มาบอกตัวนั้นละ มาบ้านมาบอก มาเบิ่งไอ้
<laughs>
เอาอาจจะนี่พ่อใหญ่ถึง เอาไว้แต่ได้ให้เพิ่นประทานให้เพิ่นให้เฮาละให้ไปเพิ่นปกปักรักษา
นั่นละ
รถลากไปแต่ไหนมาแต่ไหนเพิ่น
เอาของคน
ให้มีความปลอดภัยบ่ยากของเพิ่นหลายคนเอาของเพิ่นเนี่ยล่ะไป
ขอหมัน
ครับเอาเพิ่นไปน้ำกลุ่มน้ำเลียม
ขอหมันขอหมัน
นั่นละถูกต้องเลย
ขอหมานเพิ่น
เอาแค่ได้
เลยเนาะ
เผยเลยเผยเลยล่ะ อยากได้ กินมือกินตีนเพิ่นน่ะล่ะก็ได้นั่นไง
เอาไปหอยรถขอน้ำบุญเนี่ยเป็นไง ตัวให้มันสร้างทับอีกก็ให้มันกินเด้อเดี๋ยวมาอยู่มากินอีกทับอะไร ทับแล้ว ได้มาขอหมันน้ำอยู่ มันก็ให้หมันมาสู้ตัวสู้ตัวแล้ว
ขอลูกสร้างลูกมา
ไปขอลูกสร้างอีกนะ
สร้างอีกเด้อ
ว่างั้นเดียนกับมันปลูกไว้นี่ตัว เราก็ยากดอกเราให้อีกอยู่ ทับไปแล้ว เอาหยอด
มาจัดแบ่ง
มาจัดทำไมพี่ไอ้คนมามา
พี่คนพี่
มาอยู่มากินเด้อ
เอามีมาล่ำมีมาล่ำมาเดินปากเอา
ปาดกล้วยปาดอะไร
เอา
ข้างกันก็ว่าข้างกัน
เอา
มาให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแรง
เมี่ยงรถล่าไปใส่กับมันปลอดภัย จ้างก็ได้รถก็ได้ ตัวโผล่ทุกคน อันนี้ขอหมันน้ำเดินนี่ เอา
ขอลูก
อันนี้ให้พ่อใหญ่
ลูกแฝดเด้อ
อันนี้ให้พ่อใหญ่แพ้มา
ได้ลูกแฝด ได้ลูกแฝดได้ลูกแฝด
บ่แฝดก็สร้างให้ตัวเดียวก็พอใจแล้ว
อยากได้ลูกแฝด
ข้างไกล
ขอว่าตัวนี้
ข้างไกลสิบ่อยู่นี่สิบ่อยู่ไสพอ
เอาเปลี่ยนทำไมยายบอกมักน้ำตัวนี้แต่มักตัวนี้
มักตัวนี้
เอาพวกมักเอาเงินหลวงพ่อใหญ่เฮาบ่ยากดอก เอาร้านน้อยเอาร้านน้อย ไปไหน
ด เอองวดหน้าถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อนะ โชคให้มันได้6 ล้าน7 ล้าน
รางวัลที่หนึ่งเด้อ ให้ทุกผู้
โชคให้มัน
จะให้ทุกผู้ให้หลาย
ที่บ้านซาหาบ้านลือเด้อ
ทุกคน
มา
มา
ทะเบียนรถเอาเด้อ บ้านซาหาบ้านลือ
ไป
โชคให้มัน
ไปนะกันลงตรงเลยว่ะ
ดีดีดี
กลางบ่บ่เห็น
น้อยกลาง
ยอดละตี
ยอดเรา
ยอดยอด
ปาดผลไม้นี่นั่น
มาแล้วเอาสั้นๆนะสั้นๆนะสั้นๆนะ
เอาไป
ใกล้สาวไว้เพิ่นนั่งอยู่
เฮ้ยคนน้องหัน พูดมาไป
แปด
แม่ยังออก
รักสมรักษาเด้อเอาเรียกเรียกเรียก
แกบ่เป็นคือกันเลย
เออสิบ้านซาหาบ้านลือ
เอามันเศร้าเนาะ
ใส่แก้ว
เอ้ยพ่อเอ้ยคนดี เพิ่นน่ะ
ขอลูกแฝดเด้อบ่นา
ก็เอาอีกก็ได้
เพิ่นไปไสมาไสหน้าที่การงานของเพิ่นให้เจริญรุ่งเรืองเด้อให้เพิ่นร่ำคนรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อย่าปู่เอ้ย
ได้อีกวันนี้ขอลูกแฝด
จานนั่นแหละ
เอาตัวไหนลูกวัน
อยู่ในรถแม่อยู่ในรถก็มีอีก
อยู่ตอนนี้ก็ไปเยอะพออีก
เอามาสองถุง มีอีกถุงนึงก็ได้
ใส่ผ้าขาวเพิ่นเลยตัวไหน
ปล่อยแล้วน้องหายอยู่ในรถ
อยู่ในถุงซ่อนแม่
ในถุงอันใบประกันมัน
ฮะ
วันกับหลัง
อันตรงมือนี่นะ บ่ยาก บ่ยากดอก
บอน บ้านเงินเหรียญกับหลังเบิ่ม
เดี๋ยวถามก่อนเขาไปเอาอีก เขาไปเอาอีกอยู่
เออวันละนึงมันมาที่นั่นได้ตัว
ไหลมา
ไหลมาเลยมาดู
กินยิ้มกินเผ็ดแล้วกัน
อันนี้ของไปของ
จะไว้
ของ
ของ
คนอยู่หันเด้สองอันอยู่หันเด้ได้
หลังมาหลังมา
ลุกขึ้น
ไปทางหลังไปทางหลัง
ทั้งเทิงน้ำทั้งใต้น้ำ ลูกหลานคนหลายคน
คือบ่ได้พวกบาท
เอาเก็บ
ยังมาคุยที่เลี้ยงบาท